เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงแดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ ร็อบโบ้ฝันสลาย อดพาสกอตแลนด์ลุยบอลโลก หงแอบเล็งพูลิซิชเสียบแทนมาเน่อีกราย เหมาะสมทุกประการ มิลเนอร์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น เอ็ม บี อี คล็อปเตรียมแปลงโฉมหงยุคใหม่เพื่อล่าความสำเร็จ สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ปองเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะคอปทุกคนเช่นเคย ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงแดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยครับ ร็อบโบ้ฝันสลาย อดพาสกอตแลนด์ลุยบอลโลก ต้องบอกว่านาทีนี้ไม่มีใครชอกช้ำใจไปเกินกว่าแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันอีกแล้วก็ว่าได้ หลังจากที่เจ้าตัวต้องพบกับความผิดหวังถึง สาม ครั้งในรอบ สิบ วัน หลังจากที่เขาเป็นกัปตันนำทีมชาติสกอตแลนด์พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติยูเครนคาบ้านตัวเองด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อ สาม ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนยุโรป เพย์ออฟรอบรองชนะเลิศทำให้ทัพแดนวิสกี้ชวดการไปเล่นฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้อย่างน่าเสียดายหลังจากที่ก่อนหน้านั้นโรเบิร์ตสันโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยหรูกับลิเวอร์พูลด้วยการคว้าแชมป์มาได้ถึง สอง รายการนั่นก็คือคาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพและเดินหน้ากวาดชัยชนะได้เป็นกอบเป็นกำจนสื่อหลายสำนักมองว่าทัพเดอะเรดแมชชีนมีโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าสี่แชมป์มาครองได้ภายในฤดูกาลเดียวอยู่ไม่น้อยก่อนที่ร็อบโบจะพบกับฝันร้ายด้วยการพลาดสองแชมป์รายการใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกภายในระยะเวลาห่างกันเพียงแค่สัปดาห์เดียวมิหนำซ้ำอีกสามวันถัดมาเจ้าตัวก็ต้องพบกับสิ่งสะเทือนใจอีกหนเมื่อทีมชาติสกอตแลนด์ที่เขารับบทบาทเป็นกัปตันทีมดันเกิดพลาดท่าปาชัยให้กับทีมชาติยูเครนคาถิ่นแฮมเดนพาร์คของตัวเองด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามพลาดโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้อีกด้วยโดยทางโรเบิร์ตสันได้เปิดใจถึงความรู้สึกที่เศร้าหมองในครั้งนี้ว่ามันน่าผิดหวังอย่างยิ่งเรารอเกมนี้มานานและผลงานของเราก่อนหน้านี้ก็ทำได้ดีมากแต่บอกตามตรงว่าเกมนี้เราแสดงสิ่งนั้นออกมาไม่ได้จริงๆยูเครนตั้งเกมได้เร็วกว่าเราและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปส่วนเราก็ปล่อยให้ตัวเองต้องเจอกับการต่อสู้ที่ยากลำบากเกินไปเราพยายามเร่งเกมในตอนท้ายแม้เราจะปล่อยให้ตัวเองเปิดโอกาสให้ถูกโจมตีแต่คุณก็ต้องทำอย่างนั้นเราเล่นไม่ได้อย่างที่เราต้องการและนั่นก็คือสิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดน่าเสียดายที่ตอนนี้โอกาสมันได้ผ่านพ้นเราไปแล้วและหลังจากการทำผลงานที่ยอดเยี่ยมเราก็ทำให้ตัวเองต้องเจอกับความผิดหวังมันเป็นฤดูกาลที่ดีเราจบอันดับที่สองของกลุ่มในรอบคัดเลือกและได้เล่นเพย์ออฟในบ้านก่อนที่เราจะพบกับความเจ็บปวดนั่นคือฟุตบอลโลกที่ผ่านมาอีกสี่ปีและนั่นเป็นเรื่องที่ยากจริงๆเพราะเราทุกคนมีความฝันที่จะได้เล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแบบนั้น นอกจากนี้แบ็กซ้ายขาลุยของหงแดงยังได้กล่าวเสริมถึงเรื่องที่เจ้าตัวต้องพบกับความผิดหวังถึงสามหนในรอบสิบวันว่าโดยส่วนตัวแล้วช่วงสิบวันที่ผ่านมาถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในอาชีพการเล่นฟุตบอลของผมเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านความรู้สึกสภาพจิตใจสภาพร่างกายทุกอย่างมันไม่ดีเท่าไหร่นักผมจะจัดการกับเรื่องเหล่านั้นด้วยตัวของผมเองผมจะพักสักหน่อยแล้วคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นเองแต่แน่นอนว่าตอนนี้ผมรู้สึกชอกช้ำใจแทนบรรดานักเตะสกอตแลนด์ทุกคนจริงๆโรเบิร์ตสันกล่าวทิ้งท้าย หงแอบเล็งพูลิซิชเสียบแทนมาเน่อีกราย เดลี่เมลสื่อเจ้าดังของประเทศอังกฤษตีข่าวหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวคริสเตียน พูลิซิชปีกทีมชาติสหรัฐอเมริกาของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีผู้แข่งร่วมลีกมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อแทนที่ของซาดิโอ มาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัลที่ใกล้จะอำลาทีมเต็มที โดยก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโนเจ้าพ่อเหยี่ยวข่าวในเรื่องซื้อขายนักเตะชื่อดังระดับ tier หนึ่งออกมาทำการยืนยันว่ามาเน่ในวัย สามสิบ ปีที่ยิงไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตูจากการลงเล่นไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบเก้า เกมรวมทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลและเหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นต้องการที่จะย้ายออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่ในอาชีพค้าแข้งของตนในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวไปร่วมทีมและจากกรณีดังกล่าวนั้นทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจำเป็นที่จะต้องมองหาตัวแทนเผื่อเอาไว้และมีข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นหลายราย ทั้งนี้จากรายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังมองไปที่เป้าหมายอย่างคริสเตียน พูลิซิชของเชลซีที่เคยร่วมงานกับเจอร์เก้น คล็อปป์มาแล้วสมัยที่อยู่กับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และคล็อปป์ก็รู้ถึงคุณภาพฝีเท้าของเขาเป็นอย่างดีโดยในฤดูกาลนี้พูลิซิชวัย ยี่สิบสาม ปีมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงค่อนข้างจำกัดกับเชลซีโดยซัดไป แปด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์รวมทุกรายการ ถึงอย่างไรก็ตามเชลซีแทบไม่มีเหตุผลในการที่พวกเขาจะขายแนวรุกชาวอเมริกันรายนี้ไปให้กับคู่แข่งโดยตรงอย่างลิเวอร์พูลแต่อย่างใดแต่ทว่าพูลิซิชนั้นต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในการยึดตำแหน่งตัวจริงที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลและหากว่าลิเวอร์พูลพยายามตามตื้ออย่างหนักและแสดงความต้องการอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมจริงๆแล้วล่ะก็โอกาสในการที่จะย้ายทีมของพูลิซิชนั้นก็น่าจะยังคงเปิดกว้างอยู่เช่นกัน เหมาะสมทุกประการ มิลเนอร์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น เอ็ม บี อี เจมส์ มิลเนอร์กองกลางจอมเก๋ามากประสบการณ์ของหงแดงลิเวอร์พูลได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น เอ็ม บี อี จากผลงานในวงการฟุตบอลและการช่วยเหลือด้านการกุศลโดยการจัดตั้งมูลนิธิเจมส์ มิลเนอร์ รองกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้รับการยอมรับจากอาชีพของเขาในเกมฟุตบอลที่ยาวนานใกล้จะครบสองทศวรรษหลังจากเริ่มต้นในฐานะนักเตะดาวรุ่งของลีดยูไนเต็ดมิลเนอร์ได้ลงเล่นให้กับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแอสตันวิลล่ และสวินดอนทาวน์โดยที่เขาคว้าแชมป์มาได้หลายสมัย ทั้งในพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและลีกคัพในขณะที่เขานั้นได้ชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพและยูฟ่าซูเปอร์คัพในระหว่างช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่แอนฟิลด์มิลเนอร์ในวัย สามสิบหก ปี ได้ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบห้า โดยตอนนี้มิลเนอร์รั้งอันดับที่ สี่ นักเตะที่ลงเล่นมากที่สุดตลอดกาลของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบแปด นัด และทางมิลเนอร์ก็ยังติดทีมชาติอังกฤษรวมทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด นัด ระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบหก อีกทั้งนอกสนาม เขายังได้ก่อตั้งมูลนิธิเจมส์มิลเนอร์เพื่อส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการเพื่อสุขภาพสำหรับเด็กวัยรุ่นทั่วทั้งสหราชอาณาจักร โดยในส่วนของมูลนิธินั้นได้โฟกัสในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุง และการเพิ่มโอกาสด้านกีฬา ในขณะที่ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่คนหนุ่มสาวที่ต้องการสนับสนุนด้านสุขภาพและการศึกษา มูลนิธิยังได้เป็นเจ้าภาพในการจัดบอลประจำปีและระดมทุน และในปี สองพันสิบเก้า มีการระดมทุนได้ถึง หนึ่ง ล้านปอนด์เลยทีเดียว คล็อปเตรียมแปลงโฉมหงส์ยุคใหม่เพื่อล่าความสำเร็จเดลี่สตาร์สื่อจากประเทศอังกฤษได้รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเตรียมตัวยกเครื่อง modify ขุมกำลังหงส์แดงชุดใหม่ หลังจากที่ได้รับการการันตีจากเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรว่าจะได้งบประมาณในการเสริมทัพแข้งใหม่เพื่อทดแทนนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เชื่อกันว่าการที่เบื้องบนสัญญาว่าจะให้งบเสริมทัพในหน้าร้อนนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์เลือกขยายสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เพื่อเป้าหมายในการล่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยในการต่อสัญญาใหม่นี้ทำให้คล็อปป์ได้รับอำนาจต่อรองเพิ่มมากขึ้นในสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องนอกสนาม หลังจากที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอำลาตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาแม้ว่าจะมีจูเลียนวอร์ดพร้อมขึ้นมาสานงานต่อแล้วก็ตาม ว่ากันว่าคล็อปป์ยื่นคำขาดให้การทัวร์ pre-season ในเอเชียให้สั้นที่สุด เพราะมองว่าการเดินทางไกลจะส่งผลเสียต่อพวกนักเตะ ก็เลยมาโชว์ฝีเท้าเพียงแค่ หก วันเท่านั้น โดยจะอุ่นเครื่องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กรุงเทพมหานครประเทศไทย ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ตามด้วยการเล่นกับคริสตัลพาเลซที่ประเทศสิงคโปร์ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เช่นกันไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ